รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมค่ะที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งติดตามรับชมในทุกๆช่องทางด้วยเป็นการชมย้อนหลังนะคะกับรายการของเราเรื่องราวของรายการส่องธรรมวันนี้เราพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่ใดนั้นติดตามได้ตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาที่วัดราชคฤห์วรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรี แขวงบางยี่เรือ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร กราบนมัสการพระเทพวิสุทธิโสพล ดร.เฉลาตาทองด้วง เจ้าอาวาสวัดราชคฤห์วรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสอง เพื่อติดตามข่าวสารงานพิธี มหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล พระบูชาหลวงพ่อแสนล้านมวลสารก้อนทอง และงานเททองหล่อหลวงพ่อแสนล้าน หน้าตักกว้าง ห้าจุดเก้าเก้า เมตร วาระที่สาม พร้อมรับฟังธรรมะ และเรื่องราวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแด่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ ก็จะนำ ข่าวสารอันเป็นมงคล เจริญพร ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศล เนื่องใน วาระ ของการบำเพ็ญกุศล เททองหล่อพระพุทธรูปหลวงพ่อแสนล้าน ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาบาลีว่า พระพุทธสตสหัสลักขมุนีมหามุนี แปลเป็นใจความง่ายๆก็คือหลวงพ่อแสนล้าน ดังนั้นก็จึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันหล่อหลวงพ่อแสนล้าน ซึ่งได้จัดการหล่อเป็นสามวาระ วาระที่หนึ่งนั้นหล่อหัวใจวาระที่สอง หล่อฐาน แล้วก็ลำตัว ส่วนวาระที่สามเนี่ยจะเริ่มงานหล่อ วันที่แปดเมษา ในครั้งสุดท้ายนี่จะมีการหล่อ ตั้งแต่ อกนะ อกแล้วก็ พระเศียร แล้วก็พระเกศ เรียกว่าเป็นครั้งสำคัญเป็นครั้งสุดท้าย จะได้สำเร็จเป็นองค์ หลวงพ่อแสนล้าน ดังนั้น เวลา สิบสามนาฬิกา ก็ได้กราบอาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ สิบเอ็ดรูป ได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักรวัตนสูตร และเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที ก็จะประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จ มหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตร วิทยาราม ได้มาเป็นประธานในการรอ หลวงพ่อแสนล้านในคราวครั้งนี้ ดังนั้นก็อยากจะใคร่ขอเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการหล่อหลวงพ่อแสนล้าน ซึ่งนานทีเราจะมีผู้ที่ ได้มาเยี่ยมเยียน ในเขตจังหวัดสระบุรี หรือว่ามาเข้าประกอบพิธี เททองหล่อพระประธานในครั้งนี้ ก็เป็นโอกาสอันดีก็จึงขอเชิญชวนญาติโยมทุกๆท่าน นะเมื่อได้รู้ได้ทราบ หรือว่า ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ข่าวสารการกุศลนี้ให้ทั่วถึงกัน เพราะว่าการบำเพ็ญกุศล หล่อพระประธานเนี่ยซึ่งมีความสำคัญมาก กับพุทธศาสนิกชน เพราะว่าเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่เคารพที่สักการะบูชาของชาวพุทธเราท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกพร้อมทั้งบุญกุศลที่อาตมาภาพบำเพ็ญมา และกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ประกอบกันมานี้จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะพระปัจจัยให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผุดผล ด้วยลาภยศสูงสรรเสริญให้แคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากทุกโศกโรคภัยนานาประการเมื่อประกอบอาชีพการงานต่างๆให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยมีเงินทองและเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ได้ปฏิบัติธรรม จนได้บรรลุ ได้ดวงตาเห็นธรรมในอนาคตอันใกล้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมติดตามชมย้อนหลังได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ